ทุกการออกกำลังกายร่างกายจะมีการขับของเสียออกมา ถ้าเกิดว่าไตปกติเขาก็ขับออกได้ปกติ แต่วันนี้คุณมีไตที่เสื่อมลงนะคะ ของเสียเหล่านั้น ใครที่เป็นสายทหารตำรวจนะคะ แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยมีไตระยะ 4-5 แล้วก็ออกกำลังกายหักโหมกว่าเดิมนะคะ อันนี้รินก็แนะนำเช่นเดียวกันนะว่าอย่าหักโหมนะคะคุณพี่ เพราะถ้าคุณหักโหมนะคะ บางทีค่าครีเอตินีนคุณก็จะเยอะเกินไปอีกรินเจอเลยลูกค้าที่เป็นไตระยะ 4 นะคะ อดีตนะคะ อดีตนายทหารออกมา fit firm นะคะ วิ่งวันละ 10 กิโล แล้วก็ workout อีกนะคะ ครึ่งชั่วโมงเยอะไปนะคะ เยอะไปสำหรับโรคไตระยะ 4 เพราะทุกการออกกำลังกายร่างกายจะมีการขับของเสียออกมา ถ้าเกิดว่าไตปกติเขาก็ขับออกได้ปกติ แต่วันนี้คุณมีไตที่เสื่อมลงนะคะ ของเสียเหล่านั้นก็จะยังค้างอยู่ในร่างกายของคุณเองนะ ก็จะทำให้เกิดเป็นค่าครีเอตินีนเนี่ยค่อนข้างสูง ถ้าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่นะคะ ก็พยายามลดลงนิดนึงนะคะ ครึ่งนึงนะคะ หรือออกแค่ 30% แล้วก็อย่าหนัก อย่าลองรันมากนะคะ ก็ถ้าอยากจะออกกำลังกายจริงๆ ก็เดินไวเดินช้า หรือว่าอยู่ที่สักไม่เกิน 30 นาทีต่อวัน แล้วอย่าออกเป็นแบบแนวหักโหมมากนะคะ ก็รอให้ค่าไตดีกว่านี้ ใครต้องการมองหาตัวช่วยทางเลือกนะคะ อยากที่จะฟื้นไวขึ้น รินก็มีสารอาหารในรูปแบบเจลนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกคัดสรรนะคะ มาจากตัวรินเองเนี่ยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ โปรแกรมฟื้นฟูนะคะ ก็สามารถที่จะถามกันมาได้นะคะ สีเขียวนะสีเหลืองนะ ทักมาถามส่วนตัวได้นะคะสำหรับใครที่มีอาการข้างเคียงแล้วอยากที่จะฟื้นไวๆนะคะ ก็อาจจะต้องมีสารอาหารเข้าไปช่วยด้วยอีกทางหนึ่งเพราะการคุมอาหารอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะคะ อาจจะไม่ทันใจ ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ คุณยังมีโอกาสในการดูแลนะ อยากไปถึงจุดที่ต้องฟอกไต แต่ถ้าเกิดใครฟอกไตแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ รินก็ให้กำลังใจว่าคุณสามารถที่จะลดความถี่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ มาติดตามมาพูดคุยมาสอบถามได้เลยนะคะ รินยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่าไตดีขึ้น ไขมันเบาหวานความดันลดลง